มานะกับวีระมีเงินรวมกัน สี่สิบสอง บาท ถ้ามานะมีเงินน้อยกว่าวีระ หก บาท อยากทราบว่าวีระมีเงินกี่บาท โจทย์คำถามชัดเจนนะครับ เรียบง่ายเลย เขาบอกเรานะครับว่ามีคนสองคนนะ ก็คือวีระนะครับกับมานะเนาะ ซึ่งเขามีเงินรวมกันนะครับ วีระกับมานะมีเงินรวมกัน สี่สิบสอง บาทนะครับ มีเงินรวมกัน สี่สิบสอง บาท และเขาบอกต่อมาด้วยว่ามานะมีเงินน้อยกว่าวีระนะครับ คราวนี้คุณครูอยากจะกลับคำพูดนิดนึง ก็คือ ให้เอาวีระมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นวีระเนาะ มีเงินมากกว่ามานะ ใช่ไหม ความหมายเดียวกันนะครับนักเรียน มานะมีเงินน้อยกว่าวีระหกบาท ถ้าครูพูดว่าวีระมีเงินมากกว่ามานะหกบาท อันนี้ความหมายเดียวกันนะครับ วีระเงินของวีระเนี่ยมันมากกว่าเนาะ ลบเงินของมานะก็จะเหลือหกบาท อันนี้ทันไหมครับนักเรียน ก็คือเขียนเขียนกลับกันนะครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกันหน้าตาจะได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เรารู้ว่าวีระ กับมานะมีเงินรวมกันได้ สี่สิบสอง และเรารู้ว่าวีระเขามีเงินมากกว่ามานะ หรือมานะมีเงินน้อยกว่าวีระนั่นเองเนาะ ในประโยคความหมายเดียวกันนะครับ หก บาทนะ คือหลักตอนที่เราอ่านโจทย์นะครับ อ่านโจทย์นี้เสร็จเนี่ย หลายคนนะครับ นักเรียนที่คุณครูเจอเคยเจอนะครับ เขาก็จะรู้สึกว่า ไม่รู้คิดยังไง ไม่ ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี มันรวมกันได้ สี่สิบสอง คือเลขสองเลขบวกกันได้ สี่สิบสอง และลบกันได้หก เนาะ เนี่ยบวกกันได้ สี่สิบสอง และลบกันได้หก หลายคนก็จะรู้สึกว่า โอ้โห ครูมันยาก นึกไม่ออกจริงนะครับ คราวนี้ครูต๊อบก็จะมี เกมชนิดหนึ่ง ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย เราก็จะเล่นกัน นะครับ ที่สถาบันบ่อยๆนะครับ ก็คือครูจะบอกว่ามีสี่เหลี่ยมกำลังบวกสามเหลี่ยม ก็คือเลขสองเลขนี่แหละบวกกันนะครับ ได้สมมุติได้ สี่สิบสอง ตรงกับในคำถามนี้เลย และเลขสองเลขนี้ลบกันนะครับ ก็คือได้หก ก็ตรงกับคำถามนี้เช่นกัน คราวนี้อยากจะรู้ว่าเอ๊ะเลขอะไรล่ะ เมื่อบวกกันน่ะได้ สี่สิบสอง และเมื่อลบกันน่ะได้หกนะครับ ซึ่ง <coughs> ถ้าเราจะคาดคะเนคำตอบอะครับ สมมุติว่าเราจะสร้างตารางคาดคะเน คำตอบขึ้นมา อ่ะ สมมุติเราจะสร้างตารางคาดคะเนคำตอบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันแป๊บหนึ่งเนาะ จะได้เห็น อ่า เข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ข้างบนนี้คือสี่เหลี่ยมเนาะ ข้างล่างนี่คือสามเหลี่ยม แล้วก็นี้บวก อันนี้ลบนะครับ ก็คือผลบวกเนี่ยเรารู้ละว่ามันคือ สี่สิบสอง เราใส่ผลบวกรอไว้เลยครับ สี่สิบสอง สี่สิบสอง เราต้องการเลขที่บวกกันได้ สี่สิบสอง อ่ะจริงไหม แต่เลขคู่นั้นน่ะจำเป็นที่จะต้องลบกันได้หกด้วย เพราะฉะนั้นผลลบเดี๋ยวเรามาดูว่าคู่ไหนล่ะที่ลบกันได้หก คราวนี้นักเรียนจะ เอ้ย ครูผมจะเริ่มต้นได้อะไรดี เราเริ่มต้นได้จุดกึ่งกลางก่อนก็ได้ครับ กึ่งกลางของ สี่สิบสอง หรือครึ่งของ สี่สิบสอง คืออะไรอ่ะ ครึ่งของ สี่สิบสอง ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมครับ ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบเอ็ด ได้ สี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบเอ็ด ได้ศูนย์ ถูกไหมครับ ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบเอ็ด ได้ สี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบเอ็ด ได้ศูนย์ นี่ผลบวก นี่ผลลบเนาะ ซึ่งยังไม่ตรงกับที่เราต้องการ เราต้องการให้มันลบกันได้หก ถูกไหม คราวนี้เราก็มาดูต่อ เอ๊ะ มันจะต้องผลลบมันต้องมากขึ้นสิใช่ไหม งั้นคุณครูเพิ่มเลขนี้เป็น ยี่สิบสอง แล้วกัน เมื่อตรงนี้เพิ่มตรงนี้ต้องลดลงเป็น ยี่สิบ เพราะเรายังต้องการให้มันบวกกันน่ะได้ สี่สิบสอง อยู่ ถูกไหมครับ เราต้องการให้เขาบวกกันได้ สี่สิบสอง อยู่ ยี่สิบสอง บวก ยี่สิบ ได้ สี่สิบสอง แต่ ยี่สิบสอง ลบ ยี่สิบ ได้ สอง ยัง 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 ยังไม่ตรง เพราะเราต้องการ หก ถูกไหม เราก็ ยี่สิบสาม อันนี้ก็ต้องเป็น สิบเก้า ถูกไหมครับ คือฝั่งหนึ่งค่อยๆเพิ่มขึ้น อีกฝั่งหนึ่งค่อยๆลดลง คืออีกตัวเลขหนึ่งอ่ะค่อยๆเพิ่มขึ้น ตัวเลขหนึ่งก็ค่อยๆลดลงนะครับ ยี่สิบสาม บวก สิบเก้า ได้ สี่สิบสอง ยี่สิบสาม ลบ สิบเก้า ได้เท่าไหร่ครับ สิบเก้า ละ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้ สี่ ยัง ยัง อันนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบสี่ ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น สิบแปด ยี่สิบสี่ บวก สิบแปด ได้ สี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสี่ ลบ สิบแปด ได้ หก ตรงหรือยังครับนักเรียน ตรง อุ้ย ตรงหรือยัง นี่ ลบกันได้ หก บวกกันได้ สี่สิบสอง คือเลขอะไรครับ ยี่สิบสี่ กับ สิบแปด นั่นเองเนาะ จริงๆได้แล้วเนี่ยคำตอบนะครับ ได้ละคำตอบก็คือเราได้ ยี่สิบสี่ บวก สิบแปด เนี่ยได้ สี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ลบ สิบแปด เนี่ยก็ได้ หก ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูที่โจทย์นะครับ มานะกับวีระมีเงินรวมกัน สี่สิบสอง บาท นี่ไง เงินรวมกัน สี่สิบสอง บาท และมานะมีเงินน้อยกว่าวีระ หก บาท เนี่ย สองเลขเนี้ยลบกันได้ หก อยู่ที่ว่าเราจะเอาชื่อคนมาใส่ตำแหน่งไหนแค่นั้นเองนะครับ ก็มานะมีเงินน้อยกว่าวีระเนาะ แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นมานะนะ ตรงนี้ต้องเป็นมานะ เพราะว่าเขามีเงินน้อยกว่าวีระ ส่วนตรงนี้ก็เป็นวีระนะครับ ก็ได้แบบนี้นะ เรียบร้อย เดี๋ยวคุณครู อ่า ก๊อปนี้ไว้นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคิด เดี๋ยวเราจะชวนคิดกันอีกวิธีหนึ่งด้วยนะครับ ชวนคิดกันอีกวิธีหนึ่ง เพื่อให้ อ่า อ่า เราเอาตารางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า ใหญ่หนึ่งก็ได้ โอเค ฟึบ คราวนี้เราจะเรามาดูว่าเราฝึกครึ่งหนึ่งกันมาแล้วใช่ไหมครับ เราฝึกครึ่งหนึ่งมาแล้ว เราบวกลบคูณหารเป็นหมดแล้วนะครับ เราเหมือนเรามีเครื่องมือเรามีอาวุธละ คราวนี้สิ่งที่เรากำลังจะหานะครับ อ่า สิ่งที่เรากำลังจะหา อ่า เรามาเขียน เรารู้ว่ามานะมีเงินน้อยกว่าวีระเนาะ เพราะฉะนั้นวีระเขามีมากกว่า เราจะเขียนชื่อวีระไว้ด้านหน้านะครับ วีระบวกมานะ เท่ากับ สี่สิบสอง คือสองคนนี้มีเงินรวมกันอ่ะ สี่สิบสอง แต่วีระเนี่ยเขามีเงินมากกว่ามานะเนาะเขาก็เงินเขาอ่ะเมื่อลบมานะจะได้หกนะครับ เงินเขาเมื่อลบมานะจะได้หก นะครับ มานะกับวีระมีเงินรวมกัน สี่สิบสอง มานะมีเงินเนี่ยมานะมีเงินน้อยกว่าวีระหกเห็นไหมครับ คราวนี้เวลาที่เราจะคิดนะครับ จำนวนที่มากกว่า วีระเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนมากกว่าเนาะเดี๋ยวคุณครู ชี้ยังไงดีอ่าอย่างนี้ดีกว่า อันนี้คือจำนวนที่มากกว่า จำนวนมาก เขียนสั้นๆว่าจำนวนมากเนาะส่วนมานะเนี่ยคือ มานะจะเป็นจำนวนที่น้อยกว่า เป็นเลขน้อยกว่านะครับ เป็นจำนวนน้อยหรือเลขน้อยกว่า นะครับ เพราะว่าวีระเนาะมีเงินมากกว่า อันนี้ก็เป็นจำนวนมาก มานะเนี่ยมานะมีเงินน้อยกว่า ก็เป็นจำนวนน้อยนะครับ เวลาเราจะหาจำนวนมากนะครับ เวลาเราจะหาจำนวนมาก หา จำนวน มากนะครับ เวลาเราจะหาจำนวนมาก ซึ่งข้อนี้ให้เราหาวีระพอดีเลยว่ามีเงินกี่บาท ซึ่งก็คือจำนวนมากนั่นเองนะครับ ให้เรานำสองเลขนี้ครับ ก็คืออันนี้คือผลบวกเนาะ เนี่ยสี่สิบสองนี่คือผลบวก อันนี้คือผลบวก ผลบวก เห็นไหม เขาบวกกันอยู่ ส่วนอันนี้คือผลลบ เห็นไหมว่าเขาลบกันอยู่ เห็นไหม ผลลบ ถ้าเราจะหาจำนวนมากนะครับ ให้เราเอาผลบวกมาบวกกับผลลบครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูใช้สีแดงดีกว่า เอาผลบวก ผลบวกครับ บวก ผลลบ ผลบวกบวกผลลบนะครับ แล้วหาครึ่งหนึ่ง เราจะได้จำนวนมากทันที อ่ะ มาดู สี่สิบสอง บวก หก แล้วหาครึ่งหนึ่ง หรือหารสองครับ สี่สิบสอง บวก หก ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สี่สิบแปด ใช่ไหม สี่สิบสอง หก เจ็ด แปด เนาะ ได้ สี่สิบแปด ครึ่งของ สี่สิบแปด คือเท่าไหร่ครับ ครึ่งของ สี่สิบแปด ก็คือ ยี่สิบสี่ ตรงไหมครับนักเรียน ตรงไหม ยี่สิบสี่ เห็นไหม ตรงกับจำนวนมากทันที วีระทันทีนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ไอเดียที่เราจะสามารถหาจำนวนที่มากกว่านะครับ หรือแม้กระทั่งวิธีนี้นะครับ ที่เป็น ที่เป็น การใช้ตารางการคาดคะเน นักเรียนก็จะได้เห็นว่า อ๋อ เลขเวลามันค่อยๆเพิ่มขึ้นกับค่อยๆลดลง ให้ความสัมพันธ์ค่าบวกกับค่าลบแบบนี้นะครับ เนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ เต็มหมดเลย ก็ถ้าเราสรุปข้อนี้ วีระมีเงินกี่บาทครับ วีระมีเงินกี่บาท เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบข้างบนดีกว่าเนาะ ลบข้างบนตรงนี้ ชื่อ งั้นเราสรุปข้อนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือวีระนะครับ วีระ มีเงิน ยี่สิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ ยี่สิบสี่ บาทนั่นเอง เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ถ้ามีคนตั้งคำถามว่าครูต๊อบแล้วถ้าเราจะหาจำนวนน้อยล่ะ เราจะหายังไงดีนะครับจำนวนน้อยนะครับ ให้เราสองเลขนี้หรือผลบวกกับผลลบเนี่ย เปลี่ยนจากตรงนี้ที่เป็นบวกครับ ให้เป็นลบ อ่ะ สมมุติเราหากันเล่นๆนะครับ หากันเล่นๆ เราจะหา อันนี้ อันนี้เราข้อนี้เราได้คำตอบแล้วนะว่าวีระมีเงิน ยี่สิบสี่ บาทนะครับ สมมุติเราจะหากันเล่นๆว่า ถ้าเราจะหาเงินมานะล่ะ หาเงินมานะ ให้เราเอามาลบกันครับ นักเรียน เอา สี่สิบสอง ลบหก เนี่ย จากที่ จากที่เราหาจำนวนมากเนี่ย เราเอามาบวกใช่ไหม ถ้าเป็นหาจำนวนน้อยให้เราเอามาลบกัน แล้วหาครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมครับ หาครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม สี่สิบสอง ลบหก ได้เท่าไหร่ครับ สี่สิบสอง ลบหก อ่า สิบสอง ได้หกเนาะ ได้สามสิบหก ถูกไหม ได้สามสิบหก โอ้ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาต อุ้ย <laughs> ขออนุญาตลบตรงนี้ แล้วก็เขียนเท่ากับด้านล่างนะครับ จะได้ สามสิบหก แล้วส่วนสอง ก็คือครึ่งของ สามสิบหก นั่นเอง ครึ่งของ สามสิบหก ก็คืออะไรครับ นี่คือ สิบแปด ถูกไหม สิบแปด บวก สิบแปด ได้ สามสิบหก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบจำนวนเงินของอามานะคือ สิบแปด นะครับ ซึ่งมันคือ สิบแปด บวก ยี่สิบสี่ เนี่ยครับ สิบแปด กับ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบสี่ กับ สิบแปด เนี่ย บวกกันได้ สี่สิบสอง แล้วลบกันได้ หก ซึ่งมันตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกเรื่องราวตรงนี้กันนะครับ นักเรียนก็จะสามารถนำเครื่องมือนี้ไปใช้แก้โจทย์ปัญหาที่ซับซ้อนและยากขึ้นมาได้นะครับ ก็คือเราจะสามารถหาจำนวนมากนะครับ และจำนวนน้อยได้จากความสัมพันธ์นี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ เอ้ย ครูมีพื้นที่นี่นะ เอ้ย ครูลืม <laughs> ครูไปย่อมันเยอะเกิน โอเค ได้นะครับ น่าจะเข้าใจ แต่ครูเขียนตรงนี้ให้นิดนึงแล้วกัน งั้น หาจำนวนน้อยนะครับ ซึ่งมันก็ใช้หลักการเหมือนกันกับหาจำนวนมากเลย แค่ต่างกันตรงเครื่องหมายนะครับ แล้วให้เราเอาผลบวกลบด้วยผลลบเนาะ แล้วก็หาครึ่งหนึ่งหรือหารด้วยสองนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็จะเป็น สี่สิบสอง ลบหก ส่วนสอง เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่ครับ สามสิบหก ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งของ สามสิบหก ก็คือ สิบแปด เนี่ยเราได้สองเลขมา ยี่สิบสี่ เห็นไหม ยี่สิบสี่ กับ สิบแปด ยี่สิบสี่ กับ สิบแปด ตรงกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยๆฝึกจากหลายๆข้อ นักเรียนก็จะมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราพบกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ